ถ้าทำไม่ตายมียกปืนเท้าเลยนะอย่างเงี้ย
ก็ผมทิ้งไว้พักนึง ไม่แตกปั๊บผม พักนึงนะหรือว่าวันนี้อะไรอ่ะผมว่าบุญแชร์ต่อ ไว้แจ็คให้แจ็คทำให้
เราถึงว่าเดิมพันดำตำพริกแกงเลย
หาที่เบี้ยหาที่เบี้ยแล้วทัน
ตามสบายนะ ทำอะไรพี่ พริกแกงอ๋อโอเคตามสบาย
ผมมีพี่แกงผม
แล้วมีควายปะ
เออ ควายตัวนั้นมันที่เราขาย
ก็บ้านนี้ก็บ้านตะกลาบเล็ก เอาวิ่งตะกลาบเล็กกันนี่มันก็ตีข้าวอีก
อย่าเอาเป็นภาระ
แล้วถ้าเรา
เดี๋ยวจะรู้ว่า ภาระมันเป็นยังไง
แต่มาเจอนี่ได้สองรอบนะปีหนึ่งอ่ะ
ได้สองนั่นก็สองชุด
เดี๋ยวไล่เขานี่ต้อง
แจ็คไม่กินปูแจ็คล่ะ
แม่มันตัวให้ดึงอยู่
อ้อนมา
ดีก็มาเจ็บบ่
ปูน
อยู่เจ้าอยู่ก็ด้วยดอกห้าคนเจ้า
นะ อันนั้นไก่มัน
ก็ดีนะ
你们这道牛哦，热吧，你去哦牛。
แต่แล้วมาเคยมาใจมาที่นี่มีก็ ตอนนี้
สวัสดีตอนเช้านะครับผมนะก็เช้านี้เนี่ยเราก็เตรียมอาหารเพื่อจะเข้าไร่นะครับผมนะ ส่วนปลาสร้อยแล้วก็พันใหญ่เนี่ยทุกคนนะก็ได้เข้าไร่ไปละเขาทานข้าวมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยประมาณ 7:30 นะครับพวกผมก็กำลังเตรียมกับข้าวแล้วก็จะเอากับข้าวไปไว้ กินที่ไร่นะครับผมช่วงตอนเที่ยงนะครับตอนนี้เตรียมอาหารกันอยู่นะครับผมนะ ก็มาดูครับผมว่าการปลูกข้าวไร่เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียม กับข้าวกับปลาก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไร่นะครับผม
ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวกับปลาแล้วก็เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ขนเสบียงไปที่ไร่ข้าวของเรานะครับวันนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางนะครับผมสภาพอากาศวันนี้เนี่ยทุกคนแย่มากๆนะฝนตกแต่เช้าเลยนะครับผมนี่ก็ท้องฟ้านี่มืดโปรยปรึมปรำระคำคึมคังนะครับผมนะนี่ นะ มืดครึ้มมาเลยครับผมก็ตอนนี้เราไปปลูกข้าวไร่กันนะครับผมมาดูกันว่าการปลูกข้าวไร่เป็นยังไงนะครับผมนะ ไปครับผมวันนี้พาทุกคนมาใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบสมัยก่อนสมัยโบราณพื้นบ้านนะครับผมไปครับผม
ครับ
ครับผมส่วนพี่หนุ่มกับแจ็คไอพี่หนุ่มกับแจ็คไอพี่หนุ่มกับวัดเนี่ยที่อยู่ยังอยู่บนที่บ้านเพราะว่าเขามีภารกิจคือไปหาคุณยายฟันดำนะครับผมนะซึ่งเอาของไปให้คุณยายฟันดำแล้วก็ไปเยี่ยมคุณยายด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไร่ก่อนเพราะว่าตอนนี้สายเรา8 โมงแล้วนะครับผม อากาศไม่ร้อนแรง ทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงอย่างไร่นะครับผม ของลุง พันใหญ่กับป้าสร้อยนะครับแล้วก็ลุงพันดำนะครับผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะช่วยกันทำแล้วก็ปลูกข้าว เก็บไว้กินกันนะครับผมนะ นี่ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยมากที่เป็นวิวทิวทัศน์ที่แบบโหคนบอกเลยว่าลมเย็นครับวันนี้ นี่ โอ้เราอยู่ในข้าวไร่นะครับเป็น ข้าวไร่สมัยก่อนไร่ดั้งเดิมนะไร่หมุนเวียนนะผมนะ ทุกคน ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาทำปีนี้ตรงนี้ ปีหน้าเขาไปทำตรงนู้น แล้วก็ผ่านมาประมาณสัก10 ปีเขาก็จะวนกลับมาทำที่เดิมนะครับผม ในแปลงของตัวเองนะครับผม สุดๆครับผมนี่ อันนี้แจ็คนี่ขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วทุกคน อยู่ข้างบนนู่นแล้ว คนชายดีก็เดินไปฝั่งนี้ ผมเนี่ยเดินฝั่งนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยทางไม่ชันแต่ที่ไทยที่ดิดไปเนี่ยทางชันแต่ว่ามันเป็นทางที่ลัดนะฮะ ตอนนี้นะครับระหว่างที่เดินขึ้นไปหาป้าซ้อยกับลุงพันใหญ่นะ ก็จะเริ่มเห็นผลผลิตนะครับที่ปลูกก่อนข้าวก็มี นี่ครับผม พริกครับ แล้วก็ มีต้น ผักกาดกะเหรี่ยงนะแต่ผมไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะหรือว่ากวางตุ้งป่ะผักกาดจอป่ะอะไรสักอย่างนะครับผมนี่ ต้นงามมากๆทุกคนดู นี่ต้นเดียวนะ แตกยอดเต็มเลยนะครับผมนะเราเก็บยอดตรงนี้ไปก็สามารถ กินได้นะต้มกินจิ้มน้ำพริกอร่อยนะเดี๋ยวนะตอนเที่ยงน่าจะมาเก็บกัน นะครับถ้ามี หมูหม้อ นี่ทุกคนพืชผักเริ่มออกแล้วพริก ผักกาดนะครับผมนี่ ดูเขาบีบรรยากาศบีบทิวทัศน์โอ้โห ผมบอกกันหน้ามาสร้างที่พักที่นี่ทักหลังหนึ่งนะ บรรยากาศโคตรดีเลย ฮะ ที่ทุกคนเห็น พื้นข้างล่างเนี่ย เป็นที่ทำกินของคนนะแต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะกลับมานะฮะทำที่เดิม แต่ว่ามันก็จะมีพวกพืชผักอะไรที่เป็น สัญลักษณ์ของเจ้าของที่นะครับผม โอ้โหลมดีมากทุกคน สดชื่นค่ะ ก็มีข้าวโพดด้วยทุกคนอยู่ข้างหน้านู่นเลย นะก็ต้นแตงเปรี้ยวเนี่ย ไม่รู้มีหรือเปล่า แตงเปรี้ยวกะเหรี่ยงนะครับผม นะก็มีผัดเนี่ย รอบๆเลย ก็มีต้นข้าวโพดนู่นทุกคนข้างในเป็นข้าวโพดแดง นี่ นี่นี่ โอ้ยนี่ทุกคน มีต้นลูกขนุนป่าตกด้วย ต้นมันอยู่ไหนไม่รู้ต้นมันล้มไปแล้วมั้ง ฮะ นี่ทุกคน ลุงพันดำมาดูลุงพันดำกันทุกคนนี่แล้วก็มีเผือก นี่ต้นเผือก เผือกนะครับแล้วก็ ข้าวโพดแดงข้าวโพดเนี่ย นี่เป็นสีแดง นี่ทุกคนยิ่งขึ้นมายิ่งสูงยิ่งสวย ดู นี่ วันนี้หว่านข้าวกันแล้วนะฮะ ไปไหนมาลุงพยาย ที่บุกลูบนทิวก็ ตอนนี้เขาปลูกข้าวกันแล้วทุกคน นี่ลุงพันดำ มาปลูกข้าว นี่ก็จะมีการขุดเป็นหลุมๆไว้ก่อนนะฮะ นี่เลย นี่คือข้าวไร่ทุกคน จะปลูกเฉพาะหน้าฝนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จะเกี่ยวเข้าสู่ฤดูหนาวนะ
วันนี้เต้จะมาช่วยใช่ไหม
ไม่ช่วยครับมาเที่ยว
ช่วย
ไม่ช่วย
เปิดหน้าดินหน่อยวันนี้
ไม่ช่วย ไม่ช่วยหรอก
ไม่ช่วยเนี่ยวันนี้ข้าวนะไม่ให้กินข้าวนะ
พันใหญ่ไม่เหมือนเดิม พันใหญ่ไม่เหมือนเดิม พันใหญ่ไม่เมาไม่เหมือนเดิม ต้องให้พันใหญ่เมา นี่ทุกคน
ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ซอยยอด พันยอดเขาเดี๋ยวเมื่อมาไปบะ
ไป
นี่ทุกคน
ค่อยเบื่อกันเด้อจำดุน
นี่ทุกคน เขาจะไม่ปิดทันทีนะเดี๋ยวเขาจะใช้ไม้ฝาดนะครับผม เป็นการฝาดกวาดกบนะครับ
กบไปกบมา
นี่กบไปกบมา
นับไปเนี่ยที่
ครับผมตอนนี้ก็จะมาเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะเดี๋ยวไปช่วยเขาปลูกข้าวหน่อยนี่ทุกคนเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ป้าต้อยไปแช่น้ำเมื่อคืนนะฮะ
ที่นู่นกันเลย
ไม่โคตรได้ยังเลิกก่อนอยู่
เอาใจเลยว่าวิคือไม่ให้ตาหรือวิคือไม่ให้ตา
คือในข้าวเนี่ย ไม่ได้มีแค่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะทุกคนดูดีๆนะฮะ มันจะมีเมล็ดพริกอยู่ด้วยนะครับผมนี่นิ้วก้อยผมนี่คือเมล็ดพริกนะฮะ คือป้าสร้อยบอกว่าเกี่ยวข้าวเสร็จก็ยังมีพริกให้เก็บนะครับผมนะ นี่ ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านทุกคนนะ
มันจะเป็นช่วงที่เก็บพริกพอดี
ใช่ดูดิมีเมล็ดพริกเต็มเลยนะดูนี่เห็นไหมมันจะติดมือผมเต็มเลย นี่ดูครับดูข้างๆครับ คือปลูกข้าวไปด้วยปลูกพริกไปด้วยพร้อมกันเลยครับผมภูมิปัญญาชาวบ้าน ไปเราไปปลูกข้าวกันทุกคน ว่าตอนนี้เนี่ยฝนลงเม็ดอีกแล้วนะครับผมนะดูดิเขาพลูนมาเลยทุกคน เดี๋ยวนี้มาใครอุ้ลพลา แต่มันจะสู้แต่แรกที่ มาลูกพันดามา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไร่ข้าวนะครับทุกคน นี่ครับวันนี้ก็มีพี่เต้ด้วยนะครับมาด้วยนะเต้คนป่านะครับทุกคน แล้วก็ลุงซันดำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหยอดข้าวกันอยู่เลยทุกคน ครับ ทุกคนดูปลาสร้อยครับ กำลังหยอด ประมาณกี่เมตร ป่ะ ประมาณกี่เมตร
ลุยตุโหตุ
อ๋อประมาณ 7-8 นะทุกคน นู่น ขันใหญ่ก็กำลังขุดหลุมนะทุกคน
ไปไหนวะ หายไม่หมดก็บอกกันนะจะได้เดินกบทีนี้หมด
ดูเท่าไป
เอาตัวมัน ไงวะ
อ๋อนี่กัน
ไม่แข็งที่ผ่านเลยเว้ย
อ้ายบ่ เนาะ ลูกจะมีวันนี้มีเขาก็คือ
น่าเหมือนยอด
นี่แหละ
นี่นะครับทุกคนก็เป็นการกบ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราหยอดหลุมลงไปนะครับผม เราจะใช้กันกบด้วยการฝ่าไปมาแบบนี้นะครับแบบที่ป้าซ้อยกำลังทำอยู่นะครับผมนี่ นะ
เริ่มมูลเริ่ม
ครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชนิดหนึ่งนะ
ตอนนี้กวาดไป
ที่ ผมเคยเห็น
ห่างไปห่างไป
ผมเนี่ยไม่เคยทำนะครับผมตอนเด็กๆเนี่ย
ห่างไป
เคยเพราะว่าไม่ทันยังไม่โตนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทำอยู่ แต่ว่าไม่ได้ทำแบบนี้ของผมมีหน้าที่แบบ ยกกองหญ้าเอาไปทิ้งออกจากเขาไร่นะฮะ
นี่มาได้พ่อเรา อ๋อ
มาได้พอที่
อยู่
นี่มาจะเยอะหนึ่ง ยังไงนะ
นะครับผมตอนนี้ก็ได้ปลูกข้าวสักพักหนึ่งนะที่ขุดข้าวเนี่ยมันเหมือนมันบิ่นนะทุกคน ก็เลยมานั่งพักรับลมกันเย็นๆนะครับผมนี่กำลังแจ็คนะครับ ก็รอเขาซ่อมที่ปลูกข้าวแล้วก็เขาพักเหนื่อยด้วยนะครับผมนะ มาซอยกับลุง พันใหญ่พันดำนั่งพักอยู่นู่นเราก็นั่งพักรับลมตรงนี้นะครับผมตัว ธรรมชาติค่อนข้างสวยผมชอบมากเลยผมอยากจะทำที่พักตรงนี้สักหลังหนึ่งนะผมคิดผมนะ ตรงเนี้ย นะเพื่อจะได้บรรยากาศทุกคนรอบๆเลย
โยบาเที่ยวป่ะ อ๋อไม่มีที่ไหนจะกำลังไปตัดอยู่กินอะไรไม่ใช่ เดี๋ยวรอไป
ตอนนี้นะครับผมก็นั่งพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาปลูกข้าวกันต่อเลยนะครับผมเริ่มงานกันต่อครับผม
มาคารามาวะ
เด็กแฟนวะ เดี๋ยวต้องเอาไปชนนะ
กูสองแถวกูสองแถวพอดีแล้ว
นี่ตามแถวยอด
มาเล่นเด็กกวาดเลย
เต้เนี่ยบาโปไม่บาโป ได้เวลา
ได้ยังไงบ้างลูก ฮะ เร็วละหมอ ก็ไปแบบพวกเราที่ไทยกูเนี่ยมาได้ทำเนี่ยตุก
ผักบุ้ง
ผักบุ้งที่ผักตกที่นี่หมอ อุด
อันนี้นี่จึงเลยขี้กลามั้ง
อาทิมากี่คนเนี่ย เอาวันนี้ ปะปะปะ อาทิ
ออบตีได้ ข้าวมาตี
มาตี ไม่ห้ามไว้ก่อน พอดีเป๊ะเลยนะ
ก็โดนเลยก็รอดี ดีวะ
มันไม่ไอ้
นี่ก็ เนี่ย
วันนี้เดือดรอเป๊ะเดือดรอเป๊ะวันนี้นิ้วแผลบ้าง
นี่ก็ดอก
ครับผมตอนนี้เนี่ย ก็เสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะทุกคน ก็จะเป็นส่วนตรงนี้ นี่ครับผมจะมีถุง เนี่ยครับผมกั้นไว้ ส่วนนี้จนไปถึงกระต๊อบนะครับผมนู่นเลยนะฮะ ส่วนหนึ่ง นะ ก็พักเที่ยงเลยนะครับผมส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายก็น่าจะได้ส่วนนี้ นะครับผม ก็น่าจะดูแล้วน่าจะประมาณ 4-5 วันได้นะครับผม นะ ระยะการเพาะปลูก ท้องฟ้านี่มืดครึ้มตลอดดีครับผมไม่ร้อนนะครับแต่ว่าอบอ้าวนิดหนึ่งนะ มันคือมันเย็นๆร้อนๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับผม นะ ตอนนี้ ลุงพันใหญ่ป้าสร้อยแจ็คนายเตรียม ก่อไฟ ต้มผักนะเพราะว่ากับข้าวกับปลาเราหุงมาเสร็จแล้วนะครับน่าจะก่อไฟต้มผักประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับไปนั่งพักกันก่อนนะ
พันดามไงพูดอย่างนี้พันดาม
ครับผมตอนนี้ก็
ไม่น้อยใจ
นะ เที่ยงแล้วนะครับผมตอนนี้ฝนมาครับกินข้าวกลางฝนเลยดู
มาตะฝนกินตะฝน
นะครับผม คือเอาง่ายๆพันใหญ่อยู่ไม่ทำอะไรไง รังคำก็เลยไม่เสร็จนะฮะ
บอกแค่ผมคนเดียวก็เต็มแล้วนะครับ
ใช่ครับผมคนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราได้จะกินข้าวสวนในสวนในไร่นะครับผมที่เราเตรียมมา
โมอย่างเดียว โมกิน
เมื่ออย่างเดียวพันใหญ่ไม่ให้ผมกินข้าวนะครับ มึงมาพูดจาไม่ดีครับผม ดีฮะเอามีมา
มีช้อนมาปะ
ทุกคน
มีเยอะแยะ
มากินข้าวกันครับผมข้าวเที่ยงครับ
เหมือนมึงดูกูเหมือนกัน
อะไร ทองนี่อร่อยว่ะ
ต้มนี่ทำไมมันอร่อยกว่าวะ
หอม มันอันนั้นต้องก็มาอย่างนี้อันนี้มันหอม
แค่หอมแต่ไม่อร่อย
เนี่ย
สู้ต้มไม่ได้หรอก
ลอง
ลองดูใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็หมด
น้ำพริกปลาต้อยอร่อยที่สุดในปัตตภี อร่อยที่สุดแถวนี้แหละ
มันก็ขอบคุณกันอะไรเลย
ของกูซาป้าปะ แต่ ก็มีเบี้ยแล้วป่ะแย่
มันก็เข้ามาหา
เย็นเลย
อร่อย
มันก็เข้ามาหา
นี่เหมือนมั้ย นี่อ่ะมันค่อยเห็นมันยังจัก
เอา พันดามไม่กินผักใช่ไหม
เฮ้ย
ดูดิเลยมันดูเขาตักดูยิ้มหน่อยด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว
ก็คือเดี๋ยวมา
มีลูกชิ้นแล้ว
นานๆจะได้กินอาหารอย่างเงี้ย นอกสถานที่อย่างเงี้ยได้ที
สถานที่เขาไล่
แล้วบรรยากาศดูฝนตก บรรยากาศดีจัด
กินข้าวเสร็จเป็นหวัด ยิ่งกว่าหน่วยรบพิเศษอีกรู้กินข้าวกลางฝน
เดี๋ยวพิเศษ
มันก็ไปปล่อย
ที่อะไรปล่อยๆแล้วมันจะปล่อยๆหมดละ
นะครับผมตอนนี้ก็ผมเนี่ยทานข้าวเสร็จสักพักนะก็ได้นอนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย นอนไม่ค่อยหลับนะครับเพราะว่าลิ้นมันกัดไงก็เลยเพลียนะครับผมมาทำงาน นะ ก็ตอนนี้เนี่ยนอนอิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปช่วยงาน พันใหญ่ป้าซอยแล้วก็ลุงพันดำต่อนะครับผม ทุกคนอยู่นู่นเลยข้างล่างนู่น โอเคครับผม ช่วยงานเขาหน่อย ปลูกมาถึงนี่แล้วล่ะแจ็ค ปลูกถึงนี่แล้วเหรอ
แป๊บเดียวอะไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อได้นอนแล้วดีขึ้นเยอะเลย
มีผักบุ้ง
โทษนะครับนะผมลงมาได้แป๊บเดียวตอนนี้ฝนมาฝั่งนู้นเสียงดังมากเลย นะฝนตกดังมากก็พันใหญ่กับปลาไซบอกว่ามันไม่สามารถปลูกข้าวได้นะถ้าฝนตกนะครับก็เขตก็คือต้นไม้ต้นนี้นะครับที่ล้มอยู่ นะครับ ผมว่าถ้าไม่ตกนี่เรามีสิทธิ์ลงมาถึงนี่เลยนะ เพราะว่าเรากำหนดคือเราปลูกถึงแค่ข้างล่างตรงนี้ครับผมเนินข้างล่างนี้เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ย หญ้ามันจะต้องจัดการหญ้าก่อน นี่ เราต้องกลับไปพักต่อครับผมผมมาถึงปุ๊บผมต้องกลับไปพักต่ออีกละ
อ๋อมันจะเจ้าเหรอ
เฮียก็
ดี
มันกอง